สวัสดีครับมาพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบกับผมครับในครูชายแดนพาเพลินนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ผมครับ ทีมครับมื้อนี้ก็มีเมนูครับ ปนจิรอครับนี่ก็ตำบักหุ่งนะครับพี่น้องเบิ้ง โอ้ยแต่แซ่บแม่พี่น้อง หิวหรือเปล่า
หิวแล้วครับ
ครับ มาหิวก็ซอยไม่เอาซอยซอยบัดนี้อุ้ยพี่น้องมามากินข้าวพี่น้องยามเที่ยงมื้อนี้ เฮาคือบ่มีข้าวอยู่วะเอา แบ่งกันเอา อืมพี่น้องมามามื้อนี้ ทำยังไงพี่น้องมื้อนี้
ในกล้องนะสีเทไป
น้องซีใส่ว่าบ่ อืม กินดิพี่น้องแซ่บ นี่แซ่บเนาะ
ครับ
มึงปนจิรอกัน อืมจิรอเข้มหน่อยนึงเนาะ กูเฮ็ดเองแหละ เขาท่าเว้ย มามามาพี่น้องมา มื้อนี้ยามเที่ยง อืม หันหน้าเขาเต้ หืมหันหน้าเขาเอ้ยผมจิรอก่อนพี่น้องเอ้ยอืม อืม แซ่บพี่น้อง ยามเที่ยงครับวันนี้ หลังจากเว้นจากการสอนแล้วนะครับสอนแล้วสอนเพิ่นแล้วก็ส่วนมากินข้าวนำกันนะครับ เป็นการสร้างความสัมพันธ์นำกันนะครับ น้องพี่น้องเบิ่งเนี่ย อืมปัก อืมห่อนบ่
ครับ
ห่อน อืมคนนี้ลูกพี่
มาครับ
เหนียวจังแซ่บเนาะ อืม กินเบิด ที่เขาสิเบิดนี่แหละเบิ่งเลย สิบางห่อนครับธรรมดาแบบมันถึงมันจะมวน อบอุ่น อืมอบอุ่นอืม ลงมามาเฮ้ย แซ่บ มัน มันกี่โล
มันดีบ่ครับ
อืม ใส่เข้มนิดนึงนะ ลงมา เข้มบ่ ครับเออ กูใส่ปลาแดกปลาปวด สะกันพี่น้องบัดนี้ สะกัน อืม แซ่บครับพี่น้องเอ้ย แซ่บแห้ง เอาเบิร์ด
บิวไปเซบิว
เอาพร้อมไหมผมไป อืม ชอบเด้
ครับครับ
อืม สุดยอดจริงเนาะ
ครับ
อืม เรื่องเดียวเขาไม่ ลืมนัดมาครับวันนี้ว่าสิบกินครับจะกินอีกก็ อืม ครับ
น้ำบ่อาบ I love you.
นัวเด็ก อ่ะนะครับนับคลิปนี้ผมกับลูกทีมนะครับก็ขออนุญาต กินก่อนนะครับไก่เบิดเลยนะครับนี่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับคู่ชายแดนพาเพลินนะครับทางช่อง YouTube นะครับสวัสดีครับ